ได้
สวัสดีครับ วันนี้ก็ มาชมบ่อ ปลาดุก โอ้โหหว่านไกลยังเลย บ่อปลาดุกที่เราได้ล้อมไว้นะครับ
ปลาดุกคือ
เลี้ยงคือปล่อยหลังจากปล่อยปลาดุกเราก็ปล่อยกบไปก่อนนะครับ นี่เพิ่งลงปลาดุกไปแค่สองร้อยตัวเองนะครับ ดูเขามารอ
แล้วน้ำก็ท่วมสระด้วย
ใช่หลังจากฝนตกนะครับอาทิตย์นี้นะครับพายุเข้า
พายุเข้าน้ำท่วมสระ
น้ำท่วมเลยที่นาของเรานะครับ อาทิตย์ที่แล้วผมยังได้สูบน้ำเข้าอยู่เลยเอาวางใกล้ๆนี่ลูก วางใกล้ๆให้ ปลาดุกมันมาตรงใกล้ๆนี่เอง เออนี่แหละ ไหมมันจะมากินตรงนู้นบ้างตรงนู้นบ้างตรงที่อื่นบ้าง ตรงนี้ข้างหน้าพ่อนะ นี่นะครับปลาดุกสองร้อยตัวนะครับ
ปลาดุกหนึ่ง
ตัวเบริ่มแล้ว
ปลาดุกหนึ่งพันตัว
<laughs> ก็ให้
มี
อาหารวันละครั้งนะครับ
มีปลาเข่งด้วย
เหรอ
รู้จักตรงนู้น
แต่กบแต่กบหาไม่เจอแล้วนะ
กบ
ไม่รู้ไปไหน
กบ กบ
โดนปลาดุกกินหรือยัง
ยังไม่โดนกินเลย
ก็กบก็โตแล้วนะครับที่ปล่อย แล้วก็เราก็ค่อยปล่อยปลาดุกทีหลังนะครับ ใช่ไหม
ปล่อย
ปลาดุกปล่อยทีหลัง
ค่ะ
กับปลาใน
ปลาใน
ปลาในเห็นป่ะนั่นน่ะตัวแดงๆนะเห็นไหม มันจะเป็นตัวสีทองทองอ่ะลูก
อ๋อ
จะอยู่ด้วยกับปลาดุก
ปลาในเหมือนปลาดุกเลย สีทองปลาดุก
อืม
นั่นไง
อืม
คุณเจ
อ่าว่าตรงนี้ตรงนี้ตรงพ่อยืนบ้าง ตรงนี้แหละตรงให้อาหารมันมันจะได้รู้ว่า มันมากินอาหารแต่ละวันเนี่ยที่ไหนไง เออเอาใกล้ๆอ้าววางลงไปโอเค ก็นี่นะครับหลังจากที่เรา เอ่อ อันดับแรกผมก็ปล่อยกบปล่อยกบก่อนนะครับ ลงไปทำไมไม่ต้องลงแล้วลูกไม่ต้องลง ปล่อยกบเอ่อก่อนนะครับ สักประมาณสองอาทิตย์นะได้นะครับ แล้วก็ปล่อยปลาดุกแล้วก็ปลาในนะครับ
อุ้ย
ปลาดุกสองร้อยตัวปลาใน
หนูอยาก พ่อ พ่อ
สองร้อยตัว
ตรงนี้หน่อยได้ไหมอ่ะ
ไม่ต้องทำแล้วลูกน้ำมันท่วมแล้วครับ ก็จะมี
นี่ไงกบนี่ไงเห็นไหม
หอย เหรอ กบยังอยู่เหรอ
เออเนี่ย
ก็กบก็เริ่มโตแล้วใช่ไหมเนี่ยเนี่ย เดี๋ยวซูมให้ท่านผู้ชมดู นี่ <laughs> กบมันมาลอยอยู่ โอ้มันก็โตแล้วนะ ปลาดุกก็กินมันไม่ได้แล้วนะอย่าไปเหยียบตรงนั้นมันจะจม จมแล้วนะ <laughs> แล้วหนูจะตกลงไปในน้ำเลยนะ ครับก็เลี้ยงรวมกันเลยนะครับแต่ปล่อย เอ่อไม่พร้อมกันนะ
กบ กบหายไปออก กบหายออกไปจากตรงนี้แล้ว
อืม
เหลือกบตัวเดียวเอ้ยนั่นไง
นั่น นั่นน่ะเห็นไหมเห็นไหมปลาในแล้วนั่นน่ะ
เห็นแล้ว
เออมันโตเร็วจังเลยอ่ะ เออ อาหารเราก็ให้ไม่ไม่ค่อยให้มันหรอก
ใช่
ก็เพิ่งมาให้ตอนเนี้ย
ใช่ มันโตเร็วอ่ะ
โอ้โตเร็วมากเฮ้ยปลาในนี่นี่เห็นป่ะป่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ นู่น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  ตัวสีทองทองเหลืองๆนะลูกนั่นน่ะดูสิ
ไหน
เดี๋ยวมันก็ขึ้นมา เดี๋ยวมันขึ้นมา
นั่นไงนั่นอ๋อไม่ใช่
นี่นี่ตรงนี้ก็มี
เฮ้
ก็ประมาณ น่าจะราวๆสอง
ประมาณแบบนี้แหละมีมีปลา
สองสามอาทิตย์แล้วเนาะ น่าจะสามอาทิตย์สามอาทิตย์ได้แล้วครับ
ใช่ค่ะ อันนี้
ถ้าถ้าวันพุธถ้าวันพุธเนี้ย
ถ้า ถ้าวันพุธก็มันจะโต
อืม
แล้วตรงนั้นมีปลา ตรงนั้นมีปลาหมอด้วย
อืม ครับ
ตรงนั้นมีปลาหมอที่หนูปล่อยด้วยที่หนูจะไปจับตรงนู้นน่ะ
ก็โตเร็วมากนะครับเลี้ยงในนาข้าวนะครับ
แต่ แต่หนูรู้ว่ามันหลุดออกมาจากสระ
เหรอ
อืม
อ่ะทีนี้เรา
ตรงนี้
มา มาให้อาหารปลาตะเพียนบ้าง
ลงไปให้ตรงสระ
ถุง ถุงใหญ่เนี้ยไม่ต้องลงไปถุงใหญ่ตรงนี้ อาหารถุงใหญ่ที่พ่อเตรียมมา
แต่หนูอยากลงไป
ไม่ต้องลงเดี๋ยวมันลึก นู้นถุงใหญ่
ไหน
ถุงใหญ่แกะเลยเม็ดใหญ่ๆโน้ตตัว ถุงนี้ถุงนี้ครับถุงนี้
ตรงนี้
ครับ ดูนี่เขาขึ้นมากินนะครับ เป็นปลา เอ่อไม่เท่ากันนะครับพอดี
บางทีบางทีก็มีปลาโตตรงนั้นด้วย
อาโยนลงไปให้มัน คือปล่อยไม่พร้อมกันนะครับพอดีรุ่นแรกก็ ปล่อยไปแบบจนโตแล้วอ่ะ <laughs> จนโตแล้วก็เขาก็ มีการผสมพันธุ์กันเกิดขึ้นใน ช่วงฤดูฝนนี้นะครับ แล้วก็มีลูกของเขาเยอะแยะเลย ก็ ก็ดีนะครับ เราจะได้ไม่ไม่ต้องซื้อพันธุ์ปลานะครับ
อย่าลืม ที่เลย
อันนี้เป็นปลาตะเพียนนะครับโอ้โห หวาน หวานใหญ่เลย ไม่ต้องหว่านใส่พื้นดินนะ พื้นดินเต็มไปหมดเลยพอแล้วนะ พอแล้วพอแล้ว
โอ้บาดเร็วมาก พ่อ
นี่ก็จะเป็นบ่อปลารวมนะครับ แต่หลักๆหลักๆก็จะเป็นปลาตะเพียน
รวม
ปลาตะเพียนแล้วก็ นวลจันทร์
ปลานวลจันทร์
แล้วก็อย่างที่เห็นตัวเล็กๆนะลูก อันนั้นคือปลายี่สก
ปลายี่สุก
จะเป็นจุดข้างๆเห็นไหม
มันจะเป็นสีส้มๆหน่อย
มีจุดข้างๆลำตัวมัน
ตรง
ยังไม่ค่อยโตเท่าไหร่
ตรง ตรงหัวก็จะมีสีส้มๆ
อืม
เห็นไหมนั่นน่ะ เห็นไหม
แล้วมันกินไม่ทันปลาตัวใหญ่ เราจะต้องเปลี่ยนวิธีการให้แล้วเนี่ย
เปลี่ยนที่
ต้องทำเป็นกระชังให้ปลาเล็กเข้ามากินได้ ที่ลอดเข้ามาได้ ส่วนปลาใหญ่ ลอดเข้ามาไม่ได้แบบนี้ เดี๋ยวต้องออกแบบใหม่นะครับ
ต้องออกแบบสร้างกำแพงมา
ตรงนี้ก็จะเป็นเบิร์มนะครับ ที่เห็นเป็นหญ้าเนี่ยครับ แต่ก่อนก็เป็นเบิร์มพอดีผมปลูกต้นสักต้นยางนาไว้แล้ว ไม่รู้จะรอดหรือเปล่า นี่ต้นสัก ปลูกไว้ในเบิร์มนะครับ แล้วก็หญ้าเนี่ยฮะ
อย่าพุ่ง
หญ้าแล้วก็ต้นอะไร เอ่อ น้อยนา <laughs> ไม่คิดว่าน้ำมันจะขึ้นมาถึงนี้นะ แต่พายุอาทิตย์นี้นะครับ ติดต่อกัน สี่ห้า วัน ฝนตก
ติดต่อกันสี่ห้าวันน้ำท่วม
เมื่อ เมื่อวานยังไม่ขนาดนี้เลยนะ เรายังลงไปได้อยู่เลยตรงริมริมเนี่ย ใช่ปะ
จะลงไปให้ดูไหม
ไม่ต้องลงแล้ว ดูข้างบนก็ได้
ถึง ถึงว่าสระนี้พี่ฟุกเล่นได้ถึงถึงน้ำท่วมสระนี้พี่ฟุกก็เล่นไม่ได้แล้ว
อืม มันลึกมากสระนี้
ค่ะก็ ก็น้ำน้ำก็เป็นอย่างนี้
อืม
เห็นไหมน่ะน่ะ ปลาเริ่มมากินแล้ว
สระนี้ไม่ได้ปล่อยปลา แต่ไม่รู้มันจะข้ามมาจากสระใหญ่ป่ะ ตอนน้ำฝนตกแรงๆ
เห็นไหม เห็นไหมมีจุดมีจุดมีจุดเล็กๆอ่ะ
อืม มันเป็นสัตว์น้ำอ่ะลูก นู่นไง ตรงกลางดูสิ มันเหมือนมีปลาอะไรหรือเปล่า ถึงมีก็มีไม่เยอะแหละ มัน อาจจะ
ถ้ามันเจอสระนู้นก็ได้
อืม นี่ยังไม่ได้ปล่อยปลานะครับ ตรง ตรงริมตรงนั้นก็เป็น เป็นที่นานะครับ
ตรงนั้นก็ยังไม่ปล่อยปลาเลยตื้นมาก
เป็นมัน มันตื้น แต่ตรงนี้เป็น ตรงนี้ตรง ตรงลึก ก็ต้องริมเขาก็จะผมก็ ก็คือจำลองให้เป็นลึกแล้วก็เบิร์ม ที่มีที่นาด้วยนะครับ ก็จะต้องปล่อยปลานะครับ แล้วก็ทำ
เห็นไหมนั่นน่ะ
อืม แล้วก็ทำล้อมด้วยใช่ไหม ไม่ให้มันไปเนาะ ยังไม่ได้ทำนะครับ
ต้องทำ
ต้องทำเนาะ
เดี๋ยวมันไปกินนาข้าวพวกเรา
<laughs> จะปล่อยปลาอะไรดี ปลาดุก ปลาใน ปลาดุกหรือปลาใน เพราะว่าปลาในมันชอบอยู่ในนาข้าวนะ
อืม อืม
ป่ะ ไปดูตรงนู้นป่ะ
รู้จ้ะ เอาปลาทะเลอเมซอน
อืม
เอาปลาอเมซอน
อืม
ถ้าหนูชอบตัวหกตัว ได้บ้าเฮ้ยใช่หาเช่นปลาอเมซอน แข็งแข็งแรงดี หนูอยากเลี้ยงปลาอเมซอน กลับบ้าน
ปิดปิด
ปิด
ดูดูปิดก่อนพอจะปิด
ดอ พ่อ จะหวานให้หมดจดเลยเหรอ คุณคุณแม่จะบอก บอก เขาเลิกมาได้ เพราะคนมันฮักหมดจด นะ ยังไงจะมีปลามาตายด้วยพ่อ
ปลาอะไร จะมาตายตรงนั้น
เออก็ ก็ ก็ปลาเข็งไงมันมีน้ำข้างหลังไงปลาเข็งไง
อืม
จะมีปลามาตายด้วย มีรอยเสือด้วย หมดแค่นี้ไม่แล้ว เนี่ย ตรงนี้เลยเนี่ย พ่อ ตรงนี้ปลามาจากไหนก็ไม่รู้เนี่ย
อืม
วันวันอาหารให้มันหน่อยได้ไหม นี่ไง เห็นไหม น้ำเริ่มท่วมแล้วค่ะ ถ้าเผลอตก ไปตายแล้ว ตกตายเลยนะ ตรงนี้นะ เห็นไหมน้ำก็เริ่มท่วม ตัวนี้ยังมีกบอยู่ แล้วมัน จะอยู่ พื้น พื้นที่นี้ไม่ น้อยน้อย ไม่น้อยตัวเลยค่ะเนี่ย เห็นไหม อุ้ยอุ้ย ส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่จะมีมดมาตอมกบด้วย ตรงนี้มาไปตายแน่นี่
นี่ก็มีปลาปลาอะไร สระนี้ก็เป็นปลานะครับปลารวม
เป็น
ก็จะเน้นปลาตะเพียนนะครับส่วนมาก ปลาตะเพียนปลานิลปลาทับทิม
ปลาน้องทับทิมนะ
อืมปลาทับทิม น้ำก็เต็มสระนะครับ น้ำก็เข้ามาจากสระรับน้ำฝั่งโน้นนะครับ ที่เคยได้ถ่ายคลิปไว้นะครับแล้วก็ ต่อท่อมาเข้าตรงนี้นะครับ อ่ะไปดูสระรับน้ำนี่ก็เป็นนี่ก็เป็นสระรับน้ำนะครับที่มาจากถนนนะครับแล้วก็มาจากสวนยางพาราด้านบน ก็สวนยูคาด้วยใช่ไหม
คือ บ่อ
มันไหลลงมา
บาดาล
มันไหลลงมารวมกันตรงนี้ก่อนแล้วมันก็จะเข้าจากท่อตรงนี้ ท่อที่พ่อใส่ตะข่ายกั้นไว้เนี่ย ไม่ให้มันเข้าออกนะครับ
จะมีส่วนใหญ่จะมีจะมีน้องกบมาตรงนี้ด้วย
นี่มา นี่ดูลูกปลาเนี่ยเต็มเลยที่พ่อหว่านอาหารให้เนี่ย ปึ๊บนี่นะ ไปหว่านให้มันแบบนั้นมันจะตกใจ นี่เห็นไหม ดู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 มันมีปลาตัวสีทองทองด้วยนะ ปลาในก็มีนะ ปลาในปลาทับทิม
อยากเลี้ยงปลาอเมซอน
โอ้มาจากไหนนะ มาเยอะเลย ก็มันก็น้ำมันก็ถึงกันแล้วนะครับในคลองไส้ไก่
หนูอยากเลี้ยงปลาอเมซอนน่ะ
ล็อตนี้น่าจะประมาณ เอ่อสี่พันตัวน่าจะได้แหละนะ
ห้าพันตัว
ที่ปล่อย
หนึ่งร้อยพันตัวล่ะ
เพราะว่าเป็นตัวเล็กมากๆนะครับซื้อมาแบบตัวเล็ก มีรุ่นเล็กแล้วก็รุ่นขนาดกลางด้วย
แถม น้ำยังท่วมกบด้วย
อ่านี่กบ ท่วมไปแล้ว กบก็อยู่เนี่ย
กบก็ยังอยู่อาณาเขตตรงนั้นอีกต่อ
เป็น เป็นบ่ออนุบาลนะครับบ่ออนุบาลลูกออส เพิ่นว่าก็รุ่น พอดีก็ตัก จับขายไปเยอะแล้ว <laughs> เกือบจะหมดแล้วนะ
ใช่นั่นไงเห็นไหม็
กบมันก มันหมดฤดูกาลนะครับหมดฤดูกาลของกบแล้วนะครับ
เห็นไหม
ซึ่งก็หยุดเพาะพันธุ์ไปแล้วนะครับ ก็ยังมีอยู่
น้ำยิ่งท่วมเมื่อไปอีกด้วย
รุ่นสุดท้ายนะครับยังพอมีอยู่นะครับ แต่น้ำท่วม
พ่อหนูอยู่ฝั่งนี้
ครับ นี่ก็จะเป็นปลาตะเพียนส่วนใหญ่นะครับ <coughs> ตัวนี้เป็นบ่อปลารวม มีปลาอะไรก็ปล่อยลงตรงนี้แล้วครับเป็นปลากินพืชนะครับ ปลากินพืชก็ดีดีอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเราไม่ได้ให้หัวอาหารก็ เราก็จะเติมแหนแดงลงไปนะครับให้เขา เขากินนะครับ ก็ประหยัดนะครับก่อนหน้านี้ก่อนที่จะปล่อยนะครับ ผมปล่อยแหนแดงให้ขยายพันธุ์ประมาณครึ่งบ่อนะครับ ก็ตอนนี้ก็เริ่มจะหมดไปแล้ว เพราะว่า ก็ยังพอมีเห็นบ้าง
ตรงนี้คืออาณาเขตหนู
ก็คือช่วงเล็กๆนะครับ
อาณาเขต
เราจะไม่ได้ให้หัวไม่ให้อาหารปลา เล็กนะครับ ให้เขากินแหนแดงไปเกือบหมดแล้วนะครับ แล้วก็ถ้าเขาเริ่มโตเนี่ย เราก็ต้องให้อาหารต่อ หรือจะเอาแหนแดงจากบ่อที่เราพักไว้นะครับ ที่ไม่ได้เลี้ยงปลาก็มาเติมได้เรื่อยๆได้ ประหยัดต้นทุน
เล่นน้ำนะพ่อ